มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็ ตัวนี้แผ่นเงินแผ่นทองบ่
ค่ะ
แล้วไม้นั่นล่ะไม้อะไร
ไม้มงคลค่ะ
เขาเรียกว่าไม้มงคลเหรอ
ค่ะ
ไม้มงคลกี่อย่างนะ
เก้าค่ะ
เก้าอย่างใช่ไหม
ใช่
ปิดไว้
ขอบคุณค่ะ
ส่งได้ส่งมาเดินบ่ หรือส่งแล้ว
ถึงแล้วเอาตกทีละทำผมที่ ไปไปนี่บ่
กลาง
ส่งเล่ากับผุดแล้วขุดผุดแล้ว
กลางมันสิก่อน
ขุดผุดได้
ตั้งมันสิก่อน
โอ้ปาน
บ้านส่งเล่าขุดผุดได้ครับ
ทางพี่
ขุดพุ่นสองเสานะ
ลงไปพี่
แม่น
บอดบ้างกว่านี้บ่
ฮะ
เออ
ชุดอยู่บ่ลงไปลงไป
ความยาวนี่
ลงไปพี่
ยาวอยู่มากนี่ก็ได้
ตอนนี้เกิดปัญหาหนักนะครับ
เดี๋ยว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 เราเอาดูดิก่อน
หายยันเบิ่งพยางไหน
ฝนตกนะครับ
โฮมได้เดี๋ยวนี้ฮะ พยางเลย กวมออกไปเลยนะ
แม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่แม่น
ทำที่เอาทางกว้างหันยันพยางมันผู้ดีจบต้นมันผู้ดีเดี๋ยวนี้
เอาที่เธอสบายใจ
อยู่กับพยางอยู่กับพยาง
น้องลุงสีเนาะ
โอ้ยโอ้ย
ว้าวว้าว มันก็ซ้ำนี้แหละลุงสี
เนอะ มาแล้ว
บ่
มันมันถบทองนี่คือ
ซองซองทบบ่ครับ
โอ้สุดยอดปาน
ได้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 
สุดยอด
อืม
ได้ครับ
โอ้
ในการในการโอเค โอ้ยพอดี อ่า
ถ้าฝนบ่ถ้าฝนบ่ตกแดดออกเดี๋ยวก็กลายเป็นว่า ปานไฮโดรโปนิกบ่ ฝนตกเนาะลูกสีเนาะตกดีเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก่อน ค่อยทำงาน
โฟร์แมนก็โต้ควบคุมงานแบบ บ่ให้ละสายตาเลย
ไปน้ำ
อืม ตอนนี้ก็ต้องกำลังทำหลังคานะครับฝนตก ถ้าฝนตกมาถูกปูนนี่มันก็จะ
บ่ปูนกับคนก็สิอยู่บ่ได้
ปูนก็สิเปื่อยคนก็สิเปื่อยวะ จำต้องทำหลังคาก่อนเนาะลุงปาน
ยาวแบบนี้เลยบ่เสานี่
ยาวเลยครับยาวเลยเท้าลงเลย แทงลง ปึ๊บอีกอีกอีก อีก
พอแล้ว
โอ้หยั่วบ่ขึ้นเนาะมื้อนี้เนาะเป็นไดเนาะ
เชิญ โอ้เดี๋ยวรับเลยตัวนี้มันกลางมันพลาดเลย มันบ่มี
บ่เอาตัวนี้บ่ลุงปาน ลุงปาน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอาตัวสั้นนี่ครับ
นักนี่แหละตัวมันแข็งแรง
บ่แล้วตัวนี้เอาตัวพาดนะนะ ตัวพาดไปพุ่นนะ
พลาดได้นึงนี่
ตัวพาดอยู่พูดเอาเล็กน้ำมาเลยพูดตัวมัน
เออเอาสั่งเอา
เล็กน้อย
แม่ความเจ้าอยู่เจ้าสบายใจเฮ็ดไปโลด <laughs>
มามาไว้แล้วนะไม่ก็
เออแม่น
ยังไม่รู้เอายังไม่รู้ไปเรียกเอาเล็กอีกแล้วบัดนี้นะ
เออ
มันกี่ทางทูดนะ
ใช่ระบบตัดเนาะช่างเดี่ยว
ได้ครับ
ใช่ระบบตัดเนาะ
ครับ ตอนนี้กำลังทำโรงเรือนนะครับลุงปานนะครับ
ทำโรงเรือนทำครัว
อืมโรงเรือนส่วนตัวนะครับ
มันละครับ ที่หนึ่ง
อืม
แข็งแรงพร้อม
เอานี่
นี่ครับ แล้วลุงศรีก็ทำบ้านอ่า สถานที่พักพิงให้ลูกเขยนะครับห่วงลูกเขยกลัวลูกเขยเป็นหวัด
เฮ้ยถึงแล้วแล้วกัน
ลุงศรีนี่โอ้
แล้วแล้ว มีคนทำงานแทนลุงซีได้เป็นวัดนะ
แม่น ลุงศรีนี่รักลูกเขยคนนี้มากเลยนะครับนะ ตอกรักหน่อยนะไอ้พ่อนะรักเหลี่ยมๆนะนะ
มันที่ตั้มหัวต้องใจ
มันตั้มมันจะตั้มตั้ม
ตั้มบอ
นะครับ
ครับ
เอา
สูงนะ
โอเค
ต้องยังไงก็ได้ให้เห็นพระเอกด้วยนะลุงศรี
perfect เออ perfect
ไม่บอก
<laughs>
แปลว่าหยังแปลว่าหยังเอา perfect เอา
ให้เห็นพระเอกด้วยนะคะ
เอาลุงศรี
ไม่รู้ครับ
perfect นี่แปลว่าหยัง
โอเค
เออบาดนี้
perfect แปลว่าโอเคค่ะ <laughs> ลุงศรีบอก
ครับ ถูกต้องครับ
นี่ครับลุงศรีก็จะ ทำโครงให้ ทำหลังคาให้ลุงปานนะครับเพื่อจะได้ ปูกระเบื้องเนาะ บรรยากาศมื้อนี้น่าจะทั้งวันแหละนะ แม่นบ่ลุงปาน กรมอื้อตื้อนี่เขาว่าในใดครับกรมอื้อตื้อว่าในใด
ครับ ทั้งวันนะผมยังดีผมว่าเจ็ดวันเจ็ดคืนนะ
โอ้กรมกรมอื้อตื้อได้บอกไว้แล้วนะครับสกลนคร
ผมกลัวไปนั้น
นะครับ
ถ้ามันเล่น
เออโตคุณละเออ
เจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ต้องทำงานใช่ไหมคะ
เอามาอีกก็
ครับมันก็ต้องทำแบบแบบนี้แหละ
อืม
ไม่แรง อยู่ทั้งวัน
สวัสดีคุณบัวของค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เรามา ดูพี่ปานกำลังตั้งศาลพระภูมินะคะที่เป็น สิริมงคลให้กับบ้านเรานะคะ
นั่นเด้ เชือกระบาดนะเรียกเชือกดิ
นี่ก็ครับเป็นแค่ มัดนะครับทำเป็น หลังคาเพื่อ ให้ปูกระเบื้องให้ได้ต้องเสร็จนะครับ ถ้า ภายในสองวันนี้ต้องเสร็จทั้งหมดนะครับนี่ ก็เลยจำเป็นต้องสู้กับฝนนะครับดูบรรยากาศนะครับทุกท่าน
หนูว่าสู้กับฝนดีกว่าสู้กับแดดนะ หนูยอมสู้กับฝนนะ
งานปูนบ่ได้หรอกครับงานปูน
งานปูนไม่ได้
ไม่ได้ครับปูน
งานปูน
แต่ไม่รู้ไงถ้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์เมื่อไรเมื่อวานนี่ก็โอ้ย สุดยอดเลยฝน อ่ะครับก็อัปเดตนะครับ ก็ช่วงเตรียมสถานที่นะครับ จะปูกระเบื้องแล้วนะครับ ปูนก็ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ โฟร์แมนก็มาคุมนะครับเจ้าของบ้านก็มาคุมนะครับจะไม่ให้เสร็จได้ไงนะครับ งาน เราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับรับสถานการณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ